หลายคนคิดว่าเรียนจบแล้วอยากจะเป็นเจ้าคนนายคนเนาะ อยากจะทำงานดีๆ มีเงินเดือนเยอะๆแบบนี้เนาะ ส่วนมาก แต่ครูบาเนี่ย ครูบากลับคิด ต่างจากคนอื่นอีก ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนครูบาไหม ครูบาบอกว่าคิดว่า จะรีบ จะรีบเรียนให้มันจบไวๆ เราจะได้ เราจะได้ไม่ต้องทำอะไร ว่างั้น <laughs> ครูบาคิดว่าหลังจากครูบาเรียนจบแล้ว ครูบาจะ กลับไปอยู่วัดบ้านนอก ตื่นเช้าขึ้นมาครูบาก็จะรดน้ำต้นไม้ เราก็จะรดน้ำต้นไม้ แล้วก็จะ เลี้ยงปลาไว้ดูเล่นนะ นี่เลย นี่หลังจากเรียนจบแล้ว สิ่งที่ครูบาคิดนะ <laughs> เออ มันก็ต่าง ต่างจาก ต่างจากคนทั่วไปอยู่ เราคิดถึงแต่ความสบายจริงๆนะครูบานี่ คิดว่าทำไม ทำยังไงชีวิตเราจึงจะ สบาย แต่คนคิดว่าการมีเงิน การเรียนสูงๆ การทำงานดีๆ มันสบาย อ้าวทำไมครูบาไม่คิดอย่างนั้น <laughs> ครูบาคิดว่าการอยู่เฉยๆเนี่ยมันสบาย แล้วใครสบายกว่ากันนะ ใครสบายกว่ากัน ตกลง คนเป็นเจ้าคนนายคนหรือคนอยู่เฉยๆ สบายกว่ากัน อืม น่าคิดนะ น่าคิด อืม <laughs> เออ แต่อันนั้นก็ไม่สบายเท่าตอนนี้ ไม่สบายเท่าตอนนี้ สบายจริงๆก็ต้องสบายจาก ความกระวนกระวาย สบายเพราะ เพราะ หมดความอยาก นั่นจึงสบายจริงๆ อย่างนั้น คือชาตินี้เกิดมาครูบาเป็นคนขี้เกียจที่สุด อ่า จะพูดประวัติให้ฟังเนาะ ประวัติครูบานี่อัศจรรย์นะ ไม่ธรรมดาได้ <laughs> เออ ประวัติครูบานี่ไม่ธรรมดานะ อ่า โลกต้องจารึกไว้เลยนะ <laughs> ครูบาก็สงสัยอยู่ว่า อ่ะทำไมครูบาเกิดมาชาตินี้ครูบาขี้เกียจจังเลย ครูบาเกิดมาเป็นคนขี้เกียจตั้งแต่เด็กแล้ว จะตื่นไปโรงเรียนก็ยากมากเลยนะ โยมแม่นี่ปลุกแล้วปลุกอีก เอาให้มันนั่น เอาให้มันเหลือวิหนึ่งนั่นแหละถึงจะตื่นได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอยู่นั่นแหละ ขี้เกียจมาก แล้วก็เป็นคนชอบนอน นอนได้ทั้งวัน นอนได้ทั้งวัน ขอแค่ได้นอนไม่กินข้าวก็ได้ มันอิ่มแล้ว เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ทำไมมันขี้เกียจขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้เราเราเข้าใจแล้วทำไมเราขี้เกียจเออ มันดีแล้วที่ขี้เกียจ มันสบาย <laughs> ขี้เกียจ แต่ตอนนี้เราขี้เกียจมีขี้เกียจเป็น ขี้เกียจได้ ขี้เกียจวุ่นวายกับโลกเขาแล้ว ถ้าขี้เกียจอันนี้ครูว่าดีเลิศเลย ให้มันขี้เกียจให้มันได้อย่างนี้ ให้มันขี้เกียจให้ได้ <laughs> มันไม่รู้จะทำอะไรไปเพื่ออะไรแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรไปเพื่ออะไรแล้ว ก็เลยเหมือนคนขี้เกียจ แต่ขี้เกียจนี่ไม่ใช่ขี้เกียจเพราะ ทำอะไรไม่ได้ แต่ขี้เกียจเพราะไม่ไม่เอาอะไรนะอ่ามันต่างกัน ผมว่านั่นสิเจ้าค่ะครูบาก็ขี้เกียจเกินว่าซั่น <laughs> เออ จริงขี้เกียจเกิน โยมยายอาภาโยมก็ขี้เกียจชอบนอนมากจนไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำ <laughs> หาเว่าหลาย <laughs> มันก็ขี้ข้านโพด <laughs>